สวัสดีค่ะสำหรับบทที่ 5 เรื่องการดุลมวลสำหรับระบบที่มีปฏิกิริยาเคมี เราเรียนจบไปทั้งหมด 4 บทแล้วนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการแปลงหน่วยจนกระทั่งถึงเรื่องของการดุลมวลสำหรับระบบที่ไม่มีปฏิกิริยาเคมีสำหรับบทนี้ก็จะเป็นบทที่ เกี่ยวข้องกับวิศวกรเคมีโดยตรง เพราะว่ากระบวนการต่างๆที่มีปฏิกิริยาเคมีเนี่ยถ้าเป็นวิศวกรเนี่ยก็คงต้องเป็นวิศวกรเคมีที่เป็นคนดูแลค่ะ โดยในหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะเน้นหลักไปที่เรื่องให้เข้าใจเรื่องของนิยามต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิยามของสิ่งที่นักศึกษาเคยเรียนตอนม.ปลายมาแล้ว เช่น สารตั้งต้นจำกัด limiting reactant สารตั้งต้นส่วนเกิน excess reactant ร้อยละส่วนเกิน percent excess แต่วันนี้นักศึกษาจะได้เจอกับศัพท์ใหม่ที่บางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยเห็น เช่น ร้อยละการเปลี่ยนหรือ percent conversion ผลได้หรือ percent yield และค่าการเลือกหรือ selectivity รวมไปจนถึงเรื่องของขนาดของปฏิกิริยานะคะ หลังจากเรียนตรงนี้ครบแล้วเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องเหล่านี้เอามาใช้ในการประยุกต์สำหรับการคำนวณทางงานทางวิศวกรรมเคมีค่ะ ในหัวข้อแรกที่เราจะเกริ่นนำมันก่อนในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นั้นนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นสมการการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ทั่วไป โดยที่ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นสารตั้งต้นหรือ reactant และขวามือก็จะเป็น product หรือผลผลิตนะคะ โดยต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า โมเลกุลเหล่านี้นะคะ มันมีความหมาย ซึ่งตัวเลขเหล่านี้แหละ เราเรียกมันว่าปริมาณสารสัมพันธ์ คำว่าปริมาณสารสัมพันธ์ตัวเลขตรงนี้เราจะเรียกมันว่าสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์หรือ Stoichiometric coefficient งั้นบางครั้งครูจะเรียกมันว่าเลขสตอยนะคะ ถ้าตัวเลขของหน้าโมเลกุลใดที่ไม่มีการเขียนว่ามันคือมีตัวเลขเท่าไหร่ เราต้องรู้ว่าเลขสตอยเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ซึ่งตัวเลขตรงนี้ความหมายของมันคือมันหมายถึงจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุแต่ละชนิดทางซ้ายและขวาเนี่ยที่มันจำเป็นจะต้องมีความเท่ากัน เช่น ถ้าจากปฏิกิริยานี้ปฏิกิริยาการเผาไหม้เฮปเทนที่เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างเฮปเทนกับออกซิเจนแล้วได้กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยมีคาร์บอนอยู่ 7 อะตอมทำนองเดียวกันขวามือเนี่ยคาร์บอนก็จะมีจำนวน 7 อะตอมที่อยู่ในโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซ้ายกับขวาจำเป็นต้องมีค่าเท่ากัน อันนี้เป็นพื้นฐานม.ปลายมาแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องย้ำแล้วก็มั่นใจเลยว่าที่เราเรียนกันมาเนี่ยในเรื่องของปริมาณเนี่ยมันมีเรื่องของปริมาณที่เป็นจำนวนโมลกับปริมาณที่เป็นจำนวนมวลนะคะ ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเลขที่เป็นสตอยตรงนี้มันหมายถึงปริมาณที่เป็นโมล งั้นสมการนี้เราสามารถพูดได้ว่าเฮปเทน 1 โมลทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 11 โมล แล้วได้คาร์บอนไดออกไซด์ 7 โมล กับน้ำอีก 8 โมลนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า 1 โมลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล ซึ่งก็คือเลข Avogadro number งั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะพูดอีกครั้งหนึ่งได้ว่า สมการนี้บอกได้ว่าเฮปเทน 1 โมเลกุลทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 17 โมเลกุล แล้วได้คาร์บอนไดออกไซด์ 7 โมเลกุลกับน้ำ 7 โมเลกุล แต่ในทางคำนวณเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดคำว่าเป็นโมเลกุลนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้เป็นคำว่าโมลจะเหมาะกว่า เพราะเราสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับโมลด้วยมวลโมเลกุลค่ะ คราวนี้พอเรามารู้แล้วว่าตัวเลขที่เป็นตัวเลขสตอยเนี่ยหรือตัวเลขที่แสดงถึงปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยของแต่ละสมการเนี่ยคืออะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่า เราจะรู้จักคำว่าอัตราส่วนของปริมาณสัมพันธ์ หรือ stoichiometric ratio เนี่ยว่ามันคืออัตราส่วนของค่าสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์ของสาร2ชนิด ในสมการเคมีที่ได้ทำการดุลจำนวนอะตอมของธาตุทั้งซ้ายมือและขวามือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่น ถ้าอาจารย์พูดสมการใหม่ 2SO2 บวกกับออกซิเจนได้กลายเป็น 2SO3 ก็จะเห็นว่าสมการแบบนี้จะดูได้ง่ายๆว่าดุลหรือยัง คือถ้าในปฏิกิริยาเคมีก็ตาม มีการเขียนตัวเลขสตอยไว้แล้ว แสดงว่าเนี่ยดุลแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าสมการที่ให้มาเขียนแบบนี้นะคะ อาจจะยังดุลหรือยังไม่ดุลไม่รู้ นักศึกษาต้องเช็คก่อนว่าสมการนั้นดุลหรือยัง แต่ถ้ามีตัวเลขให้มาแล้วเนี่ยหมายความว่าสมการนี้ดุลแล้วแน่นอน และในตัวเลขที่ถ้าไม่ได้เขียนบอกไว้ให้เรารู้ว่าเลขสตอยจะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ งั้นสมการนี้ถ้าอาจารย์พูดปากเปล่าอาจารย์จะพูดได้ว่า SO2 2 โมล ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 1 โมล แล้วได้ SO3 2 โมล ซึ่งอัตราส่วนปริมาณสารสัมพันธ์ตัวนี้เราสามารถแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขสาร 2 ชนิดในปฏิกิริยานั้นๆได้ งั้นสำหรับตัวนี้ยกตัวอย่างเช่น เราพูดว่า 2 โมลของ SO3 ที่ถูกสร้างขึ้นหรือถูก generate มันจะเกิดจาก 1 โมลของออกซิเจนที่ถูกใช้หรือถูก consume นะคะ ก็คือเป็นหน่วยโมลเหมือนกันเพื่อให้มันสัมพันธ์กัน งั้นถ้าจะใช้เป็นหน่วยโมลที่เป็นปอนด์โมล เราก็จะพูดได้ว่า 2 ปอนด์โมลของ SO2 ที่ถูกใช้ไป มันจะต้องเกิดการใช้ มันจะต้องเกิดการผลิตได้ของ 2 ปอนด์โมลของ SO3 ที่เกิดขึ้น หรือถ้าจะใช้เป็นหน่วยกิโลโมลนะคะ เราก็จะได้ว่า 1 กิโลโมลของออกซิเจนที่ถูกใช้ไป มันจะต้องมีการใช้ 2 กิโลโมลของ SO2 ด้วยเช่นกัน งั้นแบบนี้แหละนะคะ เราก็จะเรียกว่าอัตราส่วนปริมาณสารสัมพันธ์ คราวนี้อัตราส่วนปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ย อาจารย์เทียบไม่ง่ายว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเราสามารถใช้เป็น conversion factor ได้ เพราะ conversion factor ที่เราเคยเรียนกันมันคือปริมาณ 2 ปริมาณที่ equivalent กันแล้วเอามาหารกัน พูดง่ายๆคำว่า equivalent กันคือมันสามารถเทียบกันได้ เมื่อเอามาหารกันได้มันก็เหมือนกับมันเท่ากัน conversion factor ตัวนั้นจึงมีค่าเท่ากับ 1 เมื่อเอาไปคูณอะไรจึงไม่ทำให้สิ่งที่คูณมันเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า 2 โมลของ SO3 ที่มันเกิดการ generate มันจะเกิดจาก 1 โมลของออกซิเจนที่มัน consume 2 ตัวนี้มัน equivalent กัน เมื่อเอามาหารกัน ตัวนี้จึงเรียกว่าเป็น conversion factor ได้ แต่เวลาที่เราใช้ conversion factor นะคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่เขียนคำว่า generate เราไม่เขียนคำว่า consume หรอก มันจะเขียนกลายเป็นว่า 2 โมล SO3 เทียบแล้วเท่ากับ 1 โมลออกซิเจน แต่เราเข้าใจไว้ในใจเองว่า 2 โมล SO3 เนี่ยมันคือที่ถูกสร้างขึ้น เทียบกับ 1 โมลออกซิเจนที่มันถูกใช้ไปนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องรู้ว่าอัตราส่วนปริมาณสัมพันธ์เป็นการแสดงในรูปของหน่วยโมลเท่านั้น เพราะตัวเลขสตอยมันคือตัวจำนวนโมล ไม่ใช่อัตราส่วนรูปของรูปหน่วยเป็นรูปของมวลนะคะ ต้องอย่าสับสนเด็ดขาด มาดูตัวอย่างที่ 5.1 ค่ะ ปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ จากปฏิกิริยาเคมีเมื่อสักครู่เลย 2SO2 บวกออกซิเจนกลายเป็น 2SO3 โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาปริมาณออกซิเจนที่ต้องใช้ หากเราต้องการ SO3 จำนวน 1,600 กิโลกรัมต่อชั่วโมง จากปฏิกิริยาเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเรามาทวนกันนิดนึงเราจะรู้ว่า stoichiometric ที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้มันคือจำนวนโมล งั้นความหมายของปฏิกิริยาเคมีนี้จึงหมายความว่า SO2 2 กิโลโมลทำปฏิกิริยากับออกซิเจน 1 กิโลโมลจะได้ SO3 2 กิโลโมล ซึ่งตัวนี้บรรทัดนี้มันคือปริมาณที่เป็นโมล งั้นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนปริมาณที่เป็นโมลให้กลายเป็นมวล กิโลโมลเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม เราจึงได้ว่า 2 กิโลโมลของ SO2 เนี่ยเทียบแล้วมันคือ2คูณ64 กิโลกรัมของ SO2 1 กิโลโมลของออกซิเจนเทียบแล้วมันคือ 32 กิโลกรัมของออกซิเจน 2 กิโลโมลของ SO3 มันคือ2คูณ80 กิโลกรัม ซึ่งตัวเลข 64 32 และ 80 ก็คือมวลโมเลกุลของสารแต่ละตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยจากเมื่อกี้ stoichiometric ที่เราบอกว่ามันสามารถใช้เป็น conversion factor ได้ คือเป็นปริมาณโมลต่อโมล เราก็สามารถใช้ตัวมวลเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ที่มัน equivalent กันเนี่ยใช้เป็น conversion factor ได้เช่นเดียวกัน งั้นอาจารย์อยากจะมาทำแบบไวๆ เหมือนที่เคยสอนในตัวอย่างบทที่ 2 ไปแล้วนะคะ ว่าจากโจทย์ตัวนี้เขาบอกว่าต้องการ SO3 จำนวน 1,600 กิโลกรัมต่อชั่วโมง งั้นนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาปริมาณออกซิเจนที่ต้องใช้ ก็คือพูดง่ายๆ ต้องหาเป็นหน่วยที่เป็นกิโลกรัมของออกซิเจน ที่จะเกิดการใช้จริงๆ conversion factor ที่เราเอามาใช้ถ้าเทียบกับในอดีตนะคะเรารู้ว่าเรามีกิโลกรัม SO3 เราอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นกิโลกรัมออกซิเจนเราก็หารด้วยกิโลกรัมของ SO3 แล้วคูณด้วยกิโลกรัมออกซิเจน ซึ่งความหมายคือถ้าเราใช้ equivalent value กรณีที่เป็นมวลเราก็จะได้ว่า32กิโลกรัมของออกซิเจนที่จะใช้มันจะเกิดการสร้าง2คูณ80กิโลกรัมของ SO3 งั้นตัวนี้ก็คือ conversion factor เหมือนที่คุยเมื่อกี้ดังนั้นจากตัวนี้นะคะตัดหน่วยตัดหน่วยเราก็จะเหลือหน่วยกิโลกรัมออกซิเจนที่เกิดการใช้เทียบกับเวลาก็คือชั่วโมง เราก็สามารถเอาตัวเลขเนี่ยที่อยู่ในสมการตัวนี้นะคะมาคูณแล้วก็มาหารกันได้คำตอบคือ320กิโลกรัมออกซิเจนต่อชั่วโมง สำหรับตรงนี้ใครที่ฟังแล้วไม่ทันกลับไปทวนเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยตั้งแต่บทที่2เลยนะคะที่เราเคยสอนในเรื่องของปริมาณโมลมีตัวอย่างอยู่ข้อหนึ่งที่ครูเคยอธิบายตัวเนี้ยช้าๆไว้ซึ่งตัวอย่างตัวนั้นเนี่ยที่อธิบายช้าๆไว้เนี่ยมันคือตัวนี้ค่ะ ทำเร็วๆแบบสีแดงไม่ได้ก็ทำแบบที่เป็นสีฟ้าคือโจทย์ยังคงเหมือนเดิมเลยคือเขาให้มา 1,600 กิโลกรัม SO3 ต่อชั่วโมงแล้วในเมื่อต้องการกิโลกรัมของออกซิเจนต่อชั่วโมงฐานการคิดก็คือถ้าเราคิดแค่เป็น stoichiometric กรณีที่เป็นโมลนะคะคือตัวนี้เราจะรู้ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโมลที่ผลิตขึ้นของตัว SO3 กับจำนวนโมลที่ใช้ไปของออกซิเจน2ตัวที่วงตัวนี้มันคือ conversion ตัวนี้ก็คือ2กิโลโมลออกซิเจนที่ถูกใช้เทียบกับ2กิโลโมลของ SO3 ที่ถูก generate งั้นถ้าจะใช้ conversion factor ที่เป็นจำนวนโมลนะคะแสดงว่าเริ่มต้นการคำนวณเนี่ย SO3 ที่เป็นกิโลกรัมเนี่ยจึงต้องเปลี่ยนให้กลายเป็น SO3 ที่เป็นกิโลโมลเราจึงใช้ว่า80กิโลกรัมของ SO3 ได้เท่ากับ1กิโลโมล SO3 เพราะฉะนั้นตัวนี้หน่วยตัดกัน แล้วเราจึงเปลี่ยนกิโลโมลของ SO3 ให้กลายเป็นกิโลโมลของออกซิเจนด้วย conversion factor ที่เป็นตัว Stoichiometric coefficient นะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนกิโลโมลของออกซิเจนให้กลายเป็นกิโลกรัมโดยใช้1กิโลโมลออกซิเจนเท่ากับ32กิโลกรัมของออกซิเจนกิโลโมลก็ตัดกิโลโมลนักศึกษาก็จะเห็นว่าสุดท้ายหน่วยที่ได้ก็เป็นกิโลกรัมออกซิเจนต่อชั่วโมงและตัวเลขที่ได้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับเมื่อกี้เลยคือ 1,600 หารด้วย80หารด้วย2แล้วคูณด้วย32ตัวเลขตัวเดียวกันเลยก็คือขึ้นกับความถนัดของนักศึกษานะคะแต่ว่าเวลาที่อาจารย์คำนวณเนี่ยโจทย์ส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้วิธีนี้เพราะมันเร็วกว่าคนที่ฟังไม่ทันตามไม่ทันจะใช้วิธีแรกก็ได้คำตอบมันก็เหมือนกันแต่ถ้าฝึกบ่อยๆการใช้วิธีที่อาจารย์ทำด้วยสีม่วงตัวนี้มันจะเร็วกว่ากันเยอะเลยนะคะ งั้นเราลองมาดูนะคะอีกครั้งหนึ่งอาจารย์จะทบทวนให้ฟังว่างั้นถ้าปฏิกิริยาการเผาไหม้เฮปเทน C7H16 เนี่ยเขาบอกว่าเผาไหม้ตัวนี้10 กิโลกรัมจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นเท่าไหร่นะคะเราก็มาเขียนปฏิกิริยาเคมีโดยปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเฮปเทนก็คือการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเป็นเผาไหม้สมบูรณ์ก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกกับไอน้ำตัวเลขที่เขียนคือดุลแล้วเรียบร้อย ตัวเลขที่เขียนหมายถึงจำนวนโมลเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออาจารย์เทียบเป็นกิโลโมลอาจารย์สามารถเปลี่ยนกิโลโมลให้กลายเป็นโมลคือเป็นกิโลกรัมได้โดยการคูณด้วยมวลโมเลกุลนะคะหลังจากได้ตรงนี้แล้วอาจารย์เห็นตรง3บรรทัดนี้อีกหน่อยเนี่ยการที่เขียนแบบนี้แล้วไอ้ด้านล่างตรงนี้อาจารย์จะไม่เขียนละแต่เป็นสิ่งที่นักศึกษาต้องรู้เองว่าข้างบนนี้ความหมายมันหมายถึงอะไรความหมายของวงที่สีฟ้าไว้หมายความว่า เฮปเทน1กิโลโมลหรือ100กิโลกรัม ถ้าใช้ตัวนี้เฮปเทน1กิโลโมลจะต้องใช้ออกซิเจน11กิโลโมลเช่นกันหรือคือปริมาณ11คูณ32กิโลกรัม แล้วจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น7กิโลโมลหรือ7คูณ44กิโลกรัมรวมถึงเกิดน้ำขึ้นอีก8กิโลโมลหรือ8คูณ18กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นโจทย์บอกว่าถ้าต้องการเผาไหม้เฮปเทนจำนวน10กิโลกรัมจะได้คาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่นี่คือปริมาณที่ต้องการใช้ในการเผาไหม้นี่คือหน่วยของมวลที่ต้องการจะได้คือกิโลกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์งั้นจากตัวนี้เราก็รู้ทันทีว่า conversion factor ที่จะเอามาใช้คือเราต้องหารด้วยกิโลกรัมของเฮปเทนแล้วคูณด้วยกิโลกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้กิโลกรัมเฮปเทนตัดกันตัวเลขล่ะจะเอามาจากไหนความหมายตัวนี้คือ equivalent value ซึ่งหมายความว่า100กิโลกรัมของเฮปเทนที่ใช้ไปมันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น7คูณ44กิโลกรัมนะคะงั้นตัวเลขก็มาแบบนี้ค่ะ ข้อควรรู้สิ่งที่นักศึกษาสังเกตได้จากสมการนี้เลยคือเราจะเห็นว่าจากปฏิกิริยาตัวนี้เมื่อดุลสมการแล้วเราจะเห็นว่าสารตั้งต้นเนี่ยที่มีการใช้ไปเนี่ยใช้ไปรวม11กิโลโมลในขณะที่ผลผลิตหรือ Product เนี่ยได้ออกมาเป็น15กิโลโมลก็จะเห็นว่าจำนวนมวลรวมของสารตั้งต้นและผลผลิตไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องเท่ากันนั้นหมายความว่ามันอาจจะเท่ากันก็ได้ในกรณีที่สตอยเนี่ยมันดันซ้ายกับขวาบวกกันได้เท่ากันนะคะแต่จุดหนึ่งที่ให้สังเกตเลยคือถ้านักศึกษาลองเอาตัวเลขของจำนวนมวลนะคะมาบวกกันเราก็จะเห็นว่าสารตั้งต้นเนี่ยจำนวนมวลคือ100กิโลกรัมบวกกับ11คูณ32กิโลกรัมซึ่งเท่ากับ452กิโลกรัม และขวามือเนี่ยผลผลิตเมื่อเอาจำนวนมวลมาบวกลบกันแล้วก็จะเท่ากับ452กิโลกรัมด้วยตรงนี้แสดงให้เห็นว่า มวลรวมของสารตั้งต้นและผลผลิตจะเท่ากันเสมอมันคือกฎทรงมวลค่ะมวลไม่หายไปมันแค่เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างจากโมเลกุลของตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็นโมเลกุลของอีกตัวหนึ่งโดยอะตอมยังคงเป็นอะตอมของคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนเหมือนเดิมมันจึงทำให้สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์มีจำนวนมวลรวมที่เท่ากันนะคะ ถัดมาค่ะ ลองตัวอย่างที่ 5.2 ค่ะ ปฏิกิริยา สปอนนิฟิเคชัน ตัวอย่างต่อไปนี้อาจารย์จะเริ่มให้นักศึกษาเห็นนะคะว่าในการทำดุลมวลหรือกรณีที่มันเกิดปฏิกิริยาเคมีตอนนี้ยังเป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์อยู่ แต่อาจารย์มักจะยกตัวอย่างกรณีที่เป็นอุตสาหกรรมเคมีจริงๆ เพื่อจะได้เห็นว่าเดี๋ยวตอนอาจารย์จะเอาไปใช้ตอนที่เป็น ระบบที่มีการดุลมวลจริงๆเนี่ยมันก็เป็นการทำแบบเดียวกันกับที่กำลังทำตอนนี้ในเรื่องของ Stoichiometry หรือปริมาณสารสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ เขาบอกว่าในทางการค้ากลีเซอรีนไตรซิเตรตนะคะหรือที่เรียกว่า tallow ก็คือเป็นไขมันชนิดหนึ่งเนาะ ในการทำ saponification เขาบอกว่าเอา tallow เนี่ยทำปฏิกิริยากับตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์ปรากฏว่าถ้าใช้100กิโลกรัมของ tallow จงคำนวณหาสิ่งต่อไปนี้ 1. โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ต้องใช้ตามทฤษฎี 2. ปริมาณกลีเซอรีนที่เกิดขึ้นนะคะงั้นในลักษณะแบบนี้เองจะเห็นว่าอาจารย์ได้ให้สมการนะคะของการเกิดปฏิกิริยาเคมีมาแล้วนะคะซึ่งนี่คือปฏิกิริยา saponification ที่เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างไขมันกับด่างนะคะแล้วก็จะได้เป็นตัวกลีเซอรีนแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวสบู่นั่นเองนะคะนี่ก็คือปฏิกิริยาการผลิตสบู่ดังนั้นถ้านักศึกษาเรียนมาแล้วในเรื่องของ General Chemistry หรือ Organic Chemistry ก็ตามเนี่ยตัวโครงสร้างของไขมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ โครงสร้างของกลีเซอรอลหรือกลีเซอรีนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้โครงสร้างเราก็จะรู้ว่ามันต้องมีด่างเนี่ยเข้าทำปฏิกิริยาทั้งหมด3โมลกับหมู่ฟังก์ชันทั้งหมด3หมู่ฟังก์ชันนะคะเราก็ได้ดุลปฏิกิริยาเคมีได้เป็นตัวเลขสตอยแบบนี้นะคะ คราวนี้ อาจารย์ก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาแล้วก็จะเอามาคำนวณแต่ก่อนจะไปคำนวณเนี่ยก็จะให้เราเห็นโครงสร้างทวนของม.ปลายนิดนึงว่าโครงสร้างของสบู่ที่เราเขียนแบบนี้นะคะสบู่ก็จะประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็นแอลเคนที่เป็นสายโซ่ตรงนะคะตรงนี้เป็นส่วนที่ไม่มีขั้วแล้วก็มีหมู่ฟังก์ชันตรงนี้ที่มันมีขั้วดังนั้นสบู่จึงสามารถซักล้างได้เพราะมันมีส่วนที่ไม่มีขั้วและส่วนที่มีขั้วในโมเลกุลเดียวกันจึงทำให้เกิดการชะล้างแล้วก็ทำลายสิ่งสกปรกจากที่มันติดปนเปื้อนในร่างกายเราได้ แต่คราวนี้ในเรื่องวิชานี้มันเป็นเรื่องของการคำนวณสิ่งที่เราต้องการคำนวณคือเราบอกว่าถ้าต้องใช้ทาโร่100 กิโลกรัมนะคะให้หาโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ต้องใช้กับปริมาณกลีเซอรีนที่เกิดขึ้น งั้นแสดงว่าจากปฏิกิริยาตัวนี้สิ่งที่นักศึกษาต้องทำได้คือหลังจากที่ดุลได้เรียบร้อยแล้วนักศึกษาต้องสามารถหามวลโมเลกุลของมันเพื่อจะเอามาหาว่าจำนวนมวลที่ใช้ในปฏิกิริยาของสารแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่เพราะตัวเลขที่ให้มาด้านหน้าตัวนี้มันคือจำนวนโมลนะคะ อาจารย์ได้ทำการเปลี่ยนจากมวลให้กลายเป็นเปลี่ยนเป็นมวลให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจากตัวนี้โจทย์บอกว่าข้อแรกให้หาโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ต้องใช้ตามทฤษฎี งั้นแสดงว่าที่ต้องการคือกิโลกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยโจทย์อ้างอิงจากถ้าใช้ tallow 100 กิโลกรัม นั่นคือฐานการคำนวณคือ 100 กิโลกรัมของ tallow ซึ่งก็คือตัวนี้คือปริมาณที่กำหนดให้ Stoichiometric ที่เอามาคูณเอามาหารก็แสดงว่าต้องหารด้วยกิโลกรัม tallow แล้วคูณด้วยกิโลกรัมโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวเลขค่ะ เราจะได้ว่า3คูณ40 กิโลกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในปฏิกิริยา จะต้องใช้ tallow ทั้งหมด 890 กิโลกรัม นี่คือ conversion factor หลังจากนั้นตัดหน่วยนะคะ ตัวเลขที่เอามาคูณมาหารกันก็คือเอา 100 คูณกับ 30 คูณ 40 แล้วหารด้วย 890 คำตอบคือ 13.5 กิโลกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ถัดมาบอกว่าจงหากลีเซอรีนที่เกิดขึ้น จะหากลีเซอรีนที่เกิดขึ้นก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่เขาต้องการใช้ tallow 100 กิโลกรัม ต้องการหาปริมาณกลีเซอรีนคือกิโลกรัมของกลีเซอรีน แสดงว่า conversion factor ที่เอามาหารคือกิโลกรัมของ tallow แล้วคูณด้วยกิโลกรัมกลีเซอรีนเพื่อได้หน่วยตัวนี้ เราจึงรู้ว่า 92 กิโลกรัมของกลีเซอรีนที่เกิดขึ้น มันจะเกิดจากการใช้ tallow ไป 890 กิโลกรัม นี่ก็คือ conversion factor งั้นคูณหารเสร็จแล้วก็ได้คำตอบนะคะ เห็นไหมจะเห็นว่าปริมาณสารสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรยาก แต่ถึงตอนนี้อาจารย์อยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนิดนึงนะคะว่าไอ้การที่เราเรียนพวกนี้ไปแล้วเนี่ย พี่คุณเนี่ยที่เรียนเรื่องแค่นี้แหละ แล้วก็ไปฝึกงานสหกิจกับโรงงานที่เป็นอุปโภคบริโภคแห่งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าไอ้เรื่องแค่นี้แหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้ในการทำสหกิจ แล้วเรื่องแค่นี้ทำให้โรงงานเนี่ยประหยัดตังค์ได้เป็นปีละเป็นล้านเลยค่ะ เกี่ยวยังไงหรอ ตรงนี้เราคุยให้ฟังก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีเรียนคำว่า percent excess เนาะ ซึ่ง percent excess คือปริมาณส่วนเกินที่ มันเกินจากสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ คือตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เรียนแต่มันเป็นของเก่าที่นักศึกษาเรียนมาแล้วเนาะ อาจารย์ก็จะให้เห็นเลยว่าตรงนี้ถ้าคุยให้ฟังเนาะ จากปฏิกิริยาเคมีตรงนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นอยู่ในห้องแลบเราก็มักจะทำการชั่ง สารมาตามปริมาณที่เป็น stoichiometric แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาทำปฏิกิริยากัน แต่ในโรงงานอุตสาหกรรมเคมีเนี่ยไม่สามารถจะชั่งสารให้สารทั้งสองตัวที่เข้าทำปฏิกิริยาเนี่ยมันหมดได้ทั้งคู่หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นในทางโรงงานเนี่ยมันจะมีการเติมตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสารที่เป็นตัว excess ก็คือใส่ให้มันเกินไว้นิดนึงเพื่อรู้ว่าปฏิกิริยาตัวนี้จะ complete reaction และไอ้ตัวที่เป็น excess ที่ใส่ลงไปเนี่ยมันก็มักจะเป็นตัวที่มันจะเหลือตอนที่เกิดปฏิกิริยาเสร็จ งั้นจากตัวนี้เองในโรงงานอุปโภคบริโภคเนี่ยเขาก็ทำการใส่ไขมันนะคะกับทำการใส่ด่าง โดยคำนวณปริมาณด่างเนี่ยให้มัน excess แน่นอนค่ะ งั้นถ้าอาจารย์วาดให้ดูตอนเริ่มต้นในถังปฏิกรณ์ก็จะมีไขมัน แล้วก็มีด่าง ที่อยู่ในถัง แต่ด่างตัวนี้ใส่เอาไว้เกินกว่าที่มันควรจะใช้ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาเคมีแน่นอนค่ะ ในถังตัวนี้ไขมันคงจะใช้หมด เพราะใส่ด่างไว้เกิน สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีด่างที่เหลือ แล้วก็มีผลผลิตถูกไหมคะ ซึ่งตัวนี้เองก็คือกลีเซอริน แล้วก็มีสบู่ ซึ่งกลีเซอรินเนี่ยเขาไม่ได้แยกออกจากสบู่หรอกค่ะ เพราะกลีเซอรินช่วยถนอมผิวได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้ว่าถ้าเราใส่ด่างเข้าไปเยอะเนี่ยนะคะ เวลามันเหลือเนี่ยมันก็จะเหลือด่างเยอะ ทีนี้พอมันเหลือด่างเยอะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยหรอกค่ะ อาบน้ำรู้สึกคันผิวแสบผิวเพราะว่ามันมีความเป็นด่างไง เพราะนั้นในโรงงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการกำจัดด่างโดยการเติมกรดเข้าไป เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาสะเทิน ก็จะทำให้ลดการเป็นด่างลง สิ่งที่พี่คุณไปเห็นตอนไปทำโรงงานเนี่ย โรงงานเขาก็มีสเปคว่าโอเค เปอร์เซ็นต์ excess ตรงนี้นะ จากสเปคของการผลิตเนี่ย ต้องมีค่า excess เนี่ยอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5% ทุกโรงงานที่ทำมาก็ทำกันมาอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วพอมันเกินเสร็จเดี๋ยวก็ใส่กรดไปกำจัดมันก็แล้วกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนไปทำเนี่ยมันก็เคยมีคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่ 1.2 ถึง 1.5 ด้วยหรอ ลดปริมาณลงได้ไหม เอาตัวเนี้ยลดลงให้เหลือน้อยลงได้ไหม เพราะว่าฐานของการคิดเนี่ย ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็เปลืองค่าด่าง แล้วการที่ใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็เปลืองค่ากรดที่จะไปกำจัดมันด้วย เปลือง2ต่อเลย งั้นถ้าเราลดปริมาณตรงนี้ลงได้ไหมนะคะ ลดลงเหลือเท่าไหร่ดีที่จะไม่ส่งผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์และส่งผลต่อกระบวนการผลิต เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่พี่คุณไปทำตอนไปฝึกสหกิจ แล้วมันเป็นโรงงานผลิตขนาดใหญ่เขาผลิตกันทีเป็นหลายกิโลหลายตันต่อเดือนอย่างเงี้ย การลดลงไปเพียงแค่เล็กน้อยลดค่าด่างลดค่ากรดเนี่ย เทียบแล้วปริมาณต่อปีเนี่ยก็ประหยัดได้เป็นหลักล้านนะคะ ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังก็คืออยากจะให้เห็นเป็นไอเดียว่าไอที่เราเรียนอยู่ตรงเนี้ยมันเอาไปใช้งานจริงๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้คำนวณแบบที่คุณเรียนตรงๆ มันก็ต้องเอาไปคิดแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ต่อนะคะ อ่ะ คราวนี้เราลองมาดูนิดนึงค่ะว่าเมื่อกี้เราดูกระบวนการผลิตสบู่ไปแล้ว ตัวอย่างถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 5.3 เป็นกระบวนการผลิตน้ำแข็งแห้งนะคะ เขาก็ตัวอย่างว่าถ้ามีการนำคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เฮปเทน มาผลิตน้ำแข็งแห้งหรือ dry ice ซึ่งตรงนี้เราต้องรู้เองว่าน้ำแข็งแห้งหรือ dry ice เนี่ยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในรูปของของแข็ง อันนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาให้ แต่ถ้ามันเป็นการบ้านนักศึกษาก็ไป search Google ดูก็ได้นะว่าน้ำแข็งแห้งมันคืออะไร ปรากฏว่ามันคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของแข็งนั่นแหละ เขาถึงเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาผลิตน้ำแข็งแห้ง แล้วต้องการผลิตน้ำแข็งแห้งจำนวน 500 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เขาถามว่าอยากทราบว่าจะต้องเผาตัวเฮปเทนเนี่ยชั่วโมงละกี่กิโลกรัม คือพูดง่ายๆ เขาถามว่าต้องใช้เฮปเทนด้วยอัตรากี่กิโลกรัมต่อชั่วโมงนั่นเอง ปรากฏว่าเขากำหนดว่าในกระบวนการเนี่ยพบว่า 50% ของคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นที่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแห้ง ข้อมูลให้มาแค่นี้ แล้วจะคำนวณได้ยังไง คือการที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยบอกเลยนะ มันจะทำให้เรายากเพราะเราเชื่อมโยงไม่ออก ลองเอาตัวหนังสือมาวาดเป็นรูปหรือวาดเป็น flowchart นะคะ สิ่งที่เราวาดได้คือแน่นอนสุดท้าย Product จะอยู่ทางขวามือเสมอ งั้น dry ice เนี่ยเขียนรอไว้ก่อนทางขวามือ แล้วแน่นอนเขาต้องเผาไหม้เฮปเทน แสดงว่าเฮปเทนคือตัวที่ป้อนเข้าคือ feed ก็อยู่ซ้ายมือ เผาไหม้ทำกับใครล่ะ ก็ทำกับออกซิเจน ถูกไหมงั้นเขียนแบบง่าย เฮปเทนทำปฏิกิริยากับออกซิเจน อยู่ใน combustion chamber Product ที่เกิดขึ้นต้องได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวที่จะเอามาผลิตน้ำแข็งแห้งคือใคร ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีหน่วยในการแยกให้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ยแยกออกจากกันโดยน้ำ condense ออกมา ไอตัวนี้แน่ๆ ที่เรารู้มันคือคอนเดนเซอร์ที่เรารู้จักกันแล้วถูกไหม ก็คือควบแน่น งั้นสุดท้ายได้คาร์บอนไดออกไซด์ที่จะมาผลิต dry ice แล้ว แต่คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ที่ได้มา มันเกิดจากการเผาไหม้เฮปเทน พอเห็นภาพแล้วนะคะ เรามาแปลความหมายนิดนึงว่าคำว่ากระบวนการ 50% ของคาร์บอนไดออกไซด์ถูกเปลี่ยนให้เป็นน้ำแข็งแห้ง คือกระบวนการตรงนี้เท่านั้นค่ะ หมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้าสู่ process ตรงนี้หรือกระบวนการตรงนี้จะมี 50% เท่านั้นที่เปลี่ยนเป็น dry ice งั้นความหมายตรงนี้ลองแปลมันก็หมายความว่า งั้นถ้าใช้คาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ 1 กิโลกรัม ก็จะได้ dry ice แค่ 0.5 กิโลกรัม dry ice นักศึกษาคุ้นๆไหมถ้าใช้ตัวนี้ 1 กิโลกรัม จะได้ตัวนี้ 0.5 กิโลกรัม ตัวนี้แหละคือ conversion factor แล้วค่ะ 1 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใช้จะเกิด 0.5 กิโลกรัมของ dry ice เนี่ยคือ conversion factor แล้ว เพราะมันคือปริมาณที่ equivalent กัน แล้วเกี่ยวอะไรคะอาจารย์ลองดูซิ ถ้าเราได้ conversion factor แบบนี้ คำถามว่าจากปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราบอกว่าโจทย์บอกว่าจงหาปริมาณของเฮปเทนที่เผาไหม้ ถ้าต้องการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์5น้ำแข็งแห้งเนี่ย 500 กิโลกรัมต่อชั่วโมง งั้นแสดงว่าฐานการคำนวณคือสิ่งที่โจทย์กำหนดคือสิ่งต้องการ แล้วถามหาเฮปเทนที่ต้องการใช้ แต่เรารู้ว่าเฮปเทนต้องการใช้เนี่ยมันมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นก็คือตอนที่เผาไหม้ คุณจึงจำเป็นต้องเขียน ปฏิกิริยาเคมี แล้วจากปฏิกิริยาเคมีตัวนี้คุณก็จะได้ stoichiometric ต่างๆ ตามที่เราเรียนเมื่อกี้คือตัวเดียวกันเลย งั้นลองมาดูซิ ว่าตอนเฉลยเนี่ยทำยังไงนะคะ โจทย์เริ่มต้นจากการที่ 500 กิโลกรัมของ dry ice นี่คือสิ่งที่ต้องการ สุดท้ายต้องการหากิโลกรัมของเฮปเทนที่จะใช้ในการเผาไหม้ ลองเชื่อมโยงจากรูปนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าการจะได้ dry ice ต้องรู้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิต dry ice จะได้คาร์บอนไดออกไซด์ที่จะเข้ากระบวนการผลิต dry ice ต้องรู้ว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้ตัวนี้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นเท่าไหร่ ความเชื่อมโยงตรงนี้คือ conversion factor แล้วนะคะ งั้นสิ่งที่เราได้เราก็เลยบอกว่า 0.5 กิโลกรัมของ dry ice ที่เกิดขึ้นจะเกิดจาก 1 กิโลกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์นี่ไงคะ conversion factor มันก็เลยทำให้สามารถเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัม dry ice ให้กลายเป็นกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ส่วนกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์จะได้มาจากไหน คาร์บอนไดออกไซด์ได้มาจากการเผาไหม้ของเฮปเทนตัวนี้ ดังนั้น conversion factor เราจึงพูดได้ว่า 100 คูณด้วย 100 กิโลกรัมของเฮปเทนที่ใช้ มันจะทำให้เกิด 7 คูณ 44 กิโลกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์จากปฏิกิริยา ดังนั้น กิโลกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะต้องใช้จริงๆเนี่ย มันจึงสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นกิโลกรัมของเฮปเทนที่จะต้องเอามาเผาไหม้ได้ ก็ได้คำตอบค่ะ ส่วนวิธีบนนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ conversion factor จาก stoichiometric ที่เป็นเรื่องของโมลนะคะ อาจารย์ขอไม่พูดแล้วเนาะ เพราะว่าพูดมาหลายรอบแล้ว